บทสาธยายธรรม เรื่อง ปุพพสูตร การรู้แจ้งในอัสสาทะ อาทีนวะ และนิสสรณะ คือหนทางสู่การตรัสรู้ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตานิกาย นิทานวรรค ธาตุสังยุตตจตุตถวรรค เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในธรรมธาตุตามความเป็นจริงทุกท่าน ในวาระนี้ เรายังคงอยู่กับการเจาะลึกในรายละเอียดของธรรมบทในจตุตถวรรค ซึ่งในครั้งนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรที่สองแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงเล่าย้อนถึงกระบวนการตรัสรู้ของพระองค์เอง ว่าได้ทรงพิจารณาธาตุสี่โดยความเป็นอัสสาทะ อาทีนวะ และนิสสรณะอย่างไร มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ปุพพสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปุพเพ แปลว่าในกาลก่อน เมื่อรวมกันแล้ว ปุพพสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องในกาลก่อน หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเปิดเผยถึงกระบวนการตรัสรู้ที่เริ่มต้นจากการพิจารณาธรรมตามความเป็นจริง คือยถาภูตัง โดยทรงแสดงให้เห็นว่า ก่อนที่จะตรัสรู้นั้น พระโพธิสัตว์ได้ทรงพิจารณาธาตุสี่โดยละเอียดเป็นสามหัวข้อ คือ 1. อัสสาทะ คือความน่ายินดี รสอร่อย 2. อาทีนวะ คือโทษ ข้อเสีย 3. นิสสรณะ คือทางออก เครื่องสลัดออก และได้ทรงยืนยันว่า ตราบใดที่ยังไม่ได้ทรงรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งสามประการนี้โดยชอบแล้ว ก็ยังไม่ปฏิญาณพระองค์ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่เมื่อทรงรู้แจ้งแล้วจึงได้ทรงปฏิญาณ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความดำริดังนี้ว่า อะไรหนอเป็นความน่ายินดี แห่งปฐวีธาตุ แห่งอาโปธาตุ แห่งเตโชธาตุ และแห่งวาโยธาตุ อะไรเป็นโทษแห่งปฐวีธาตุ แห่งอาโปธาตุ แห่งเตโชธาตุ และแห่งวาโยธาตุ อะไรเป็นเครื่องสลัดออก แห่งปฐวีธาตุ แห่งอาโปธาตุ แห่งเตโชธาตุ และแห่งวาโยธาตุ จากนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงถึงปัญญาที่เกิดขึ้นแก่พระองค์ในขณะนั้นว่า สุขโสมนัสที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปฐวีธาตุนี้ คืออัสสาทะแห่งปฐวีธาตุ การที่ปฐวีธาตุเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้คืออาทีนวะแห่งปฐวีธาตุ การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในปฐวีธาตุนี้ คือนิสสรณะแห่งปฐวีธาตุ และได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้กับอาโปธาตุ เตโชธาตุ และวาโยธาตุ พระดำรัสนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงกระบวนการพิจารณาธรรมตามหลักไตรลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยเริ่มต้นจากการยอมรับในอัสสาทะ คือความสุขที่เกิดขึ้นจริง แต่พระองค์ไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้น ยังใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงอาทีนวะ คือโทษที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสุขนั้น และในที่สุด พระองค์ก็ทรงมองหานิสสรณะ คือทางออกที่จะสลัดตนออกจากความยึดมั่นถือมั่นนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความคำว่าอัสสาทะในแต่ละธาตุไว้อย่างเป็นรูปธรรม เช่น อัสสาทะในปฐวีธาตุ คือความยินดีในความแข็งแรงของร่างกาย อัสสาทะในอาโปธาตุ คือความยินดีในความสดชื่น และความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อัสสาทะในเตโชธาตุ คือความยินดีในความอบอุ่น และความสามารถในการย่อยอาหาร และอัสสาทะในวาโยธาตุ คือความยินดีในความมีเรี่ยวแรง และความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกาย พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เรายังไม่ได้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งความน่ายินดีโดยเป็นความน่ายินดี ซึ่งโทษโดยเป็นความโทษ และซึ่งเครื่องสลัดออกโดยเป็นเครื่องสลัดออกแห่งธาตุสี่เหล่านี้เพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญาณว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์เพียงนั้น แต่เมื่อใดเราได้รู้แจ้งตามความเป็นจริงซึ่งความน่ายินดี ซึ่งโทษ และซึ่งเครื่องสลัดออกแห่งธาตุสี่เหล่านี้แล้ว เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณได้ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อนึ่ง ญาณทัศนะได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มีอีก พระดำรัสนี้เป็นการยืนยันว่า การตรัสรู้ของพระองค์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากกระบวนการพิจารณาธรรมตามความเป็นจริงอย่างเป็นลำดับขั้น และเมื่อทรงบรรลุถึงที่สุดแล้ว ก็ทรงมีปัจจเวกขณญาณ คือญาณที่หยั่งรู้ถึงความหลุดพ้นอันไม่กำเริบของพระองค์เอง พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายว่า การพิจารณาในอัสสาทะ อาทีนวะ และนิสสรณะนี้ ก็คือการพิจารณาธรรมตามหลักอริยสัจสี่นั่นเอง คืออัสสาทะ คือสมุทัยสัจ อาทีนวะ คือทุกขสัจ นิสสรณะ คือนิโรธสัจ และปัญญาที่รู้แจ้งในนิโรธนั้น ก็คือมรรคสัจ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการมองโลกและชีวิต ขอให้เราจงอย่าได้หลงติดอยู่เพียงแค่ความน่ายินดี อัสสาทะของสิ่งต่างๆ แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงโทษ อาทีนวะ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสุขนั้น และจงมีความเพียรพยายามในการแสวงหาทางออก คืออริยมรรคมีองค์แปด เมื่อเราสามารถดำเนินไปบนหนทางนี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถบรรลุถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้เช่นเดียวกับพระผู้มีพระภาค เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้